สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพระเครื่องมั่งมี EP ที่ 33 ค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ เข้ามารับชมแล้วนะคะ น้องฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็เป็น EP ที่ 33 นะคะ ราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะ 150 บาทน้องจัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องค่ะพี่ๆ ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ 0829798837 นะคะ สามารถโทรเข้ามาค่ะ หรือแอดผ่านไลน์ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ สวยๆทุกรายการเลยนะคะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์ปกโพค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 1 ค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังแม่ธรณีค่ะ นี่องค์ใหญ่ๆเลยนะพี่ๆนะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกหนาๆสวยๆเลยนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ 2 ค่ะพี่ๆ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยนะคะ รับชมกันดูค่ะ ชื่นชอบยังไงก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ รายการที่ 3 นะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 3 ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 4 ค่ะ กะลาแกะพระราหูอมจันทร์นะคะ รายการที่ 4 ค่ะพี่ๆ 150 บาทจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง สนใจถูกใจยังไงสามารถแจ้งน้องได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 5 ค่ะ เป็นพระนาคปกค่ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 5 นะคะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมดูนะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 6 ค่ะ เป็นนางพญาเข่าตรงค่ะพี่ๆรายการที่ 6 นะคะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 7 ค่ะพี่ๆรายการที่ 7 นะคะ เป็นพระขุนแผนบ้านก่างค่ะ นี่เป็นรายการที่ 7 นะคะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะ พี่ๆรับชมดูนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 9 ค่ะ พระปิดตาสามเกลอหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ๆนี่ติดกันไปให้แบบนี้เลยนะ รายการนี้เป็นรายการหมายเลข 9 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการที่ 10 ค่ะพี่ๆสวยงามนะพี่ๆรับชมดูนะคะ 150 บาทค่ะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ ปีพ.ศ. 2531 ค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกหนาๆสวยๆแบบนี้เลยนะ เก่าๆค่ะ เป็นเหรียญเก่าๆสวยๆเลยค่ะ เป็นรายการที่ 11 ค่ะ ด้านหลังก็เป็นหลังยันแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 11 นะพี่ๆ รับชมดูนะคะ พี่ๆชื่นชอบยังไงก็แจ้งน้องได้เลยนะ อย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการและ EP กันเข้ามาด้วยนะคะ รายการที่ 11 ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 ค่ะ เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เป็นรายการที่ 12 เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ รายการนี้ค่ะ ด้านหลังก็เป็นหลังยันค่ะ เก่าๆค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรายการที่ 12 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ เป็นสมเด็จเกตไม่ใช่ค่ะพี่ขออภัย เป็นสมเด็จค่ะโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะ พิมพ์เก่าๆเลยนะพี่ๆนะ เป็นรายการที่ 13 ค่ะ พิมพ์เก่าๆเลยค่ะพี่ๆ150 บาทเท่านั้นนะคะ น้องจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 13 ค่ะ พี่ๆรับชมกันดูก่อนได้เลยนะคะ สนใจถูกใจรายการไหนพี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 14 ค่ะ เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ๆรายการที่ 14 เป็นเลี่ยมจับขอบไปให้นะคะ รายการนี้ค่ะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนพี่ๆสามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่15ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะพี่ๆเลี่ยมจับขอบไปให้นะคะ น่าจะเป็นเหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราช หลวงพ่อเงินหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจถ้าพูดผิดพลาดประการใดไปน้องขออภัยนะรายการนี้เป็นรายการที่15ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่16รายการนี้เลย ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะรายการที่16ค่ะพี่ๆ ถูกใจรายการไหนนะคะโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะพี่ๆรายการนี้รายการที่16ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่17ค่ะพี่ๆ เป็นพระกิ่งนะคะพิมพ์ปกโพด้านบนเลยสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่สวยงามนะเป็นพระกิ่งปวเรศนะคะมีแต่งปกโพด้านบนนะคะนี่เลยค่ะรายการนี้รายการที่17นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่18ค่ะลูกอมหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะสีแดงนะคะรายการนี้รายการที่18นะคะ มียันให้ด้วยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะ เลี่ยมไปให้พร้อมเลยนะพี่ๆนะรายการที่18รายการต่อไปนะคะรายการที่19ค่ะเป็นพญานาคนะคะอันนี้แกะมาจากอะไรน้องไม่แน่ใจนะ เลี่ยมไปให้นะคะเก่าๆสวยๆเลยค่ะเป็นรายการที่19ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่20ค่ะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะเป็น เนื้อปุเงินนะพี่ๆนะรายการที่20นะคะ150 บาทจัดส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะพี่ๆฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะพี่ๆรายการที่20ค่ะ รายการต่อไปรายการที่21ค่ะ เป็นพระรูปหล่อนะคะพี่ๆเป็นของหลวงพ่อจงค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบหนาๆสวยๆเลยค่ะรายการที่21ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่22ค่ะ เป็นเบี้ยแก้นะคะรายการที่22นะนี่เลยด้านหลังมีตะกรุดไปให้เนาะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่22นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่23ค่ะเป็นพระผงสุพรรณนะคะเนื้อพิมพ์เก่าๆเลยพี่ๆรายการนี้รายการที่23นะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงแอด ID Line น้องมาได้เลยนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ID Line เลยนะพี่ๆรายการที่23นะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่24นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อลีค่ะ ด้านหลังก็เป็นหลังยันนะคะพี่ขาเหรียญเก่าเหรียญสวยเลยนะเป็นรายการที่24นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่25ค่ะ รายการที่25เลยค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะเนื้อพิมพ์เก่าๆเลยนะนี่ค่ะมีปิดทองไปให้ด้วยค่ะพี่ๆเป็นรายการที่25นะคะนี่เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมดูนะคะชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะแจ้งหมายเลขรายการและ EP ให้น้องให้ชัดเจนนะพี่ๆนะรายการที่25ค่ะพี่ๆนี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์เก่าพิมพ์สวยเลยค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่26ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะรายการที่26นะคะด้านหลังค่ะพี่ๆนี่เป็นรายละเอียดและรูปยันเนาะนี่ระบุพศไว้ชัดเจนนะคะรายการที่26ค่ะพี่ๆนี่สวยงามเลยนะรายการต่อไปค่ะรายการที่27ค่ะพี่ๆอันนี้เป็นพระ น้องไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ๆลองรับชมดูนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่27ค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่28ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะน้องไม่ทราบที่นะพี่ๆนะเป็นรายการที่28นะคะเก่าๆเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการหมายเลขที่28ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่29ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขานี่เลยรายการที่29นะคะรับชมดูนะคะชื่นชอบยังไงก็โทรเข้ามาจับจองได้ค่ะแจ้งหมายเลขรายการและ EP กับน้องได้เลยนะคะพี่ๆรายการที่29นะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่30ค่ะอันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อพิมพ์เก่าๆน้องไม่ทราบที่นะคะค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่30ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่31ค่ะเป็นหนุมานค่ะพี่ๆค่ะรายการที่31เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามแบบนี้เลยนะรายการที่31นะคะนี่เลยชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็โทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะพี่ๆอ่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างหนาอย่างสวยเลยค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่31นะคะนี่เก่าสวยแบบนี้เลยนะรายการต่อไปรายการที่32ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะวัดสแกนี่เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะเป็นรายการที่32ค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่33นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆปี22ค่ะรายการนี้รายการที่33นะคะพี่ๆรับชมดูนะชื่นชอบยังไงพี่ๆโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่34ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆสวยๆค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 34 นะพี่ๆรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 35 ค่ะ เป็นกิจนะคะพี่นะเป็นกิจของหลวงพ่อพัดนะคะ นี่มีเสืออยู่ด้านบนด้วยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 35 ค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่ 36 ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อทับนะคะ เก่าๆสวยๆนะพี่ๆรับชมกันดูค่ะ รายการนี้นะเป็นรายการที่ 36 ค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ID Line น้องเลยนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 37 ค่ะ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆรายการนี้นี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ เป็นเหรียญจิ๋วเหรียญเล็กแบบนี้เลยเหรียญเม็ดแตงสวยๆนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 37 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 38 เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะ รายการที่ 38 นะคะ 150 บาททุกรายการน้องจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ เบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างเลยนะคะ พี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 38 รายการต่อไปรายการที่ 39 ค่ะ เป็นพระปิดตาอันนี้น้อง จำไม่ได้ว่าหลวงพ่ออะไรเนาะ พี่ๆลองรับชมดูนะคะ เป็นรายการที่ 39 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 40 ค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วค่ะ รายการที่ 40 รายการสุดท้ายนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ 150 บาททุกรายการค่ะพี่ๆสนใจถูกใจรายการไหนนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ 0829798837 ค่ะ หรือว่าจะแอดผ่านไลน์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ